สวัสดีครับบ่าวต๋อยกกอกนะครับพามาชมนะครับบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับของ บ้านกกอกนะครับ บรรยากาศงามๆนะครับวิวทิวทัศน์สวยๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับคุณปรัชญาครับ ร้อยแปดสิบไลค์นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับใครที่ไปทำตรง นู้นเดี๋ยวทัวร์ลง บ้านลุงอีก โอ้ครับผมอันนั้นเป็น แล้วเขาคงกลับมานะครับไม่ ไม่เป็นไรครับขอแต่อย่ามืดครับผม เราต้องกินยาหลังนะครับ สวัสดีค่ะทักทายทุกเสียงทุกสายรักน้อยๆแต่รักนานๆแอดแก้มครับผม ยังไง ก็แวะเข้าไปชมกันนะครับบ่าวต๋อยก็เข้าไปชมเรื่อยๆนะครับแต่บางช่องก็ไม่เห็นนะครับ ทักทายกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับตอนนี้บรรยากาศยามแรงแรง ความหนาวก็ มาเยือนอยู่เรื่อยนะครับความหนาว วันนี้ ได้จะทำคลิปสั้นๆตอนพระอาจารย์พรมน้ำมนต์สี่ทิศนะคะ ครับ น้องแก้มสวัสดีค่ะใช่ค่ะพี่อนนา ดีแล้วบ่าวต๋อยมาบ้านลุงบ้านจะได้มี เอฟ ซี ใหม่ๆมา ติดตามค่านะครับอ่าเดี๋ยว เมื่อกี้นี้บ่าวต๋อยก็มัวแต่ อยู่ในบ้านนะครับทำภารกิจส่วนตัวนะครับยัง หลายอย่างครับก็เลยไม่มีเวลามานะครับต่อไปนี้ก็คงจะภารกิจ ทางบ้านก็คงจะน้อยลงนะครับ อืม <laughs> แม่สงสารสาวพี่สาวเรา สวัสดีค่ะแม่มากดไลค์ให้นะคะครับคุณ เบลล่า เบลเบลล่าอ่าเบลล่า เอลอมเป็นกำลังใจให้นะคะ สาวันมา แป๊บเดียวไปจ้อยนะ สาวันมาแป๊บเดียวไปจ้อยนะครับ
ที่เข้าไปแล้วก็
บรรยากาศยามเย็นก็จะประมาณนี้นะครับผม คุณ แคทแอนครับผมบ่าวต๋อยและ เอฟ ซี ทุกคนนะคะสวัสดีครับ นะเบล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 บ่าวต๋อยก็ <laughs> เบลล่าครับอ้าวครับผม คิดคอนเทนต์ ให้ชวนดูนะคะ <laughs> น้องเบน น้องน้องน้องเบลน้องเบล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 สวัสดีค่ะนะครับที่รักอย่าลืม ดูวิวตะวันตกดินด้วย ไม่เคยปะ บ่
ว่าเฮอเราเบิ่งย้อนหลังเอาว่าช่องบ่าวต๋อยกกอก
ครับครับครับ โอ้คน มาเสาแรกนะครับ
โอ้ ดอกไม้
อันนี้เราซื้อว่าในเรื่องว่าป่า
จูนจูนพี่จูน
พี่จูนนะครับผม
โอ้อยู่แม่ฮ่องสอนโปรยดอกไม้
เอออยู่แม่ฮ่องสอนนะครับมาโปรยดอกไม้นะครับ
เวลาก็คือนั้นเราจะให้ ให้ รุ่งเรือง
อืม
คำใส
อ่าโปรยดอกดาวเอ้ย
ดาวเรืองขอให้รุ่งเรืองค่ะ
ดาวเรืองนะครับผม จะได้อะไรก็รุ่งเรืองรุ่งเรืองนะครับการหาอยู่หากินการอาชีวิต ก็แข็งแรงแข็งแรงขึ้นนะครับ
โอ้ยครั้งที่สอง
อันนี้เสาแรกนะครับ
ครั้งที่สองนะคะ
มาเสาที่สองแล้วครับที่นี่
ก็ขอให้เจริญก้าวหน้านะคะ
ดอกไม้สวยๆนะครับ
พี่จูนแล้วก็ป้าคำใสลุงฟื้นทำอะไรก็ขอ ให้รุ่งเรือง
ครับ
<coughs> อันนี้จะอยู่ในใจ
อืม ดอกไม้สวยๆงามๆนะครับลง ก็หว่านลงให้แล้วนะครับ
ชาติจุดไรพอดีเล็กเรา
อืม
ไม่มีสาระแบบผม มาแล้วสวัสดีครับพี่กิติพงศ์ถูกต้องเลยไม่ต้องกลัวครับผมอย่าวิตก
คนมันหลายออกเราอ่ะ
อืม
เกินเหตุใช่ครับ เข้ามาแล้ว เรายำร้านคุณกิครับผม
นี่เสาที่สามนะครับอันนี้มาเสาที่สี่แล้วครับ
เป็นเครื่องออกกำลังกายแบบไหนบ้างไอ้เป็นเครื่องออกกำลังกายกลางแจ้งนะครับตามสวนสาธารณะนะครับเห็นไหมใครที่เคยไปเล่นตามสวนสาธารณะก็พวกผมก็ผลิตและจำหน่ายแบบนั้นนะครับผมเป็นเครื่องออกกำลังกายเป็นเครื่องเล่นเด็กสนามเล่นเด็กครับตามสวนสาธารณะตามเทศบาลอบตนะครับ
เสาที่สี่ นี่แหละ
คืองูแต่ว่าละเก้าสิบ
ครับ
เอาละครับ
กดให้แล้วจ้ารอบเย็นใช่สู้สู้ครับผมสู้สู้ไปด้วยกันนะครับแค่
ร้อยนึงก็ละเก้าพัน
ครับผม
นี้ก็จะอดตายแล้วใช่ครับนายก
แม่ง
เสร็จแล้ว
ป้าคำใสก็
เราติดใจทุกคนเนสก็หล่อเติ้ลก็ดี
<coughs> อธิษฐานให้แล้ว
อธิษฐานให้แล้วนะครับป้าคำใสก็
อธิษฐานให้แล้ว
บ้านให้เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็จะโชคดีนะครับผม
พี่จูนแม่ห้องสอนเลย
พี่จูนแม่ห้องสอนนะครับ
เรียบร้อยทุกอย่าง
ครับ เอาละ เราไปดูภาพสวยๆก่อนนะครับพี่น้อง ช่วงนี้ไม่มีอะไรทำ นะช่วงนี้ไม่มี อะไรทำ ราย เท่า YouTube ต่อต่อยนะเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ แอนนี่สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแอนนี่คุณ เบลล่าคุณเบลล่า <laughs> โอ้ยคนสวยเอ้ยเจ้าเอิ้นซื้อยากเพราะเราสงสัย ป้าเห็นบ่าวถินหล่อกว่า <laughs> ประมาณนั้นนะครับผมส่วนมากเขาก็ จะจำชื่อผิดอยู่เรื่อยเรียกชื่อพี่เป็นชื่อน้องชื่อน้องเป็นชื่อพี่อยู่เรื่อย เบนนั่นชื่อแม่นะ <laughs> บ่าวต้อยไปรับอาหารฟรีจาก เอฟ ซี ค่ะ
จิ้นไปเหรอ นี่ไปเอาแม่ไปเอาแม่
อุ้ย
ไปลูกจิ้นไป
ซีซีดาวโอ้คุณทำไม แน่นอนถ้างั้นครับผมขอบคุณครับสวัสดีค่ะคุณประยา ต้องไว้ถ้า คนดูเราเยอะๆนั่นหมายถึงรายได้นะ นะครับพี่ลอมใช่ค่ะช่วยกันดันๆ อันรวยๆค่ะแอนดูป้าคำใสจะตกหลุม ด้วยนะ เดี๋ยว เบนพ้องพี่วัน ว่าพี่บ่าวต้อย เรียกชื่อ ชื่อเบลชื่อเบลผิดเอานะ เอ้ยคนงามเจ้าเอ้ยเอาใจยากเถอะเด้ เรื่องซื้อยากพะโล จงลงจงลงจงลงรวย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 ว่า เอ่อ สาธุสาธุมานะครับลึกเหมือนกันนะบ่าวต่อยลึกลึกแอด ต้องชิดเขาทำอะไรกัน ก็ ก่อสร้างนะครับตรงนั้นนะเขาก่อสร้างกัน เราอยากดูวิว ตะวันตกดินจ้าแอดจะตามถ่าย ก้นป้าทำไมฮ่าฮ่านะ พระอาจารย์มาเปิดซับแล้วบ่าวต่อยต้อง มาบ่อยๆนะคะโอเคมาบ่อยๆมาขอกันนะ เอฟ ซี เรามาขอกัน พี่แอนนา พี่แอนนาหวานจังนะ แมมแอดอ่า ถ้าจะถ่ายวิวก็จับดีๆจับตรงดินทำไมนะ บ่าวต่อยก็งงนะครับพอดี จะเอายังไงกันแน่ครับอีกคนบอกว่าให้ไปเอา ของอีกคนบอกว่าให้ไปถ่ายวิว บ่าวต่อยก็งงๆอยู่นะครับเดี๋ยวถ่ายวิวให้ชมก่อนนะครับนิดนึง เอาละครับ ชมบรรยากาศรอบๆไปอีกสักรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวค่อย ไปอยู่ที่หน้าบ้านลุงพลนะเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ไปร่วมกันนะครับไปอยู่นำกัน โอเคครับผม เอาละตะวันตกดินของบ้านกกอกเห็นกันแล้วนะครับผมพี่น้องมาชมกันก่อนนะครับผม อันนี้เราก็ เดินทาง กลับแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวแป๊บนึง เป็นไงภาพชัดบ้างไหมครับผม ขอบคุณครับที่รับชมคลิปบ่าวต๋อยครับขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ